สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangEan Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการส่งอีเมลแบบตั้งเวลานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีวิธีการและขั้นตอนยังไงนะครับ ก็เข้ามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้มาคลิกที่อีเมลนะครับ ที่ Google นะครับ ให้ไปเลือกที่คำว่า Gmail ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ให้ไปล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเพื่อนๆล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ขีให้มาตรงนี้นะครับ คำว่าเขียนนะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจออีเมลของเรานะครับ อันนี้เป็นอีเมลของผมนะครับอ่าส่วนเราจะส่งให้ใครนะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย เขียนชื่ออีเมลของเพื่อนที่เราจะส่งให้นะครับ ลองเลือกดูครับอันนี้นะครับ เรื่องนะครับ ทดสอบ อ่านะครับ แล้วก็เขียนอีเมลนะครับ ทดสอบส่งเมล แบบตั้งเวลานะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้เนื้อเรื่องเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเขียนเนื้อเรื่องเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะแนบไฟล์ก็แนบได้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ผมก็จะไม่แนบก่อนนะครับ ให้เรามาดูที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ เราจะมาตั้งเวลากันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี คำว่ากำหนดส่งเวลานะครับ ก็ให้คลิกเลือกไว้เลยนะครับ อันนี้จะมีปุ่มอยู่ สี่ห้า ตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกนะครับ จะส่งตามไหนนะครับ เวลาไหน สมมติว่าเรามาลองตัวนี้นะครับ เลือกวันที่และเวลานะครับ ก็กดเลือกวันที่และเวลาได้เลยนะครับ เป็นวัน วันนี้ผมจะส่งวันที่ยี่สิบแปดนะครับ คลิกตกลงเลยนะครับ แล้วก็ เวลานะครับ ประมาณสักสิบโมงนะครับ สิบโมง สิบโมง โอเคครับ ไม่ใช่ครับ สิบโมงเช้านะครับ เลือกเวลานะครับ สิบโมงเช้านี่ครับเวลา โอเคครับ ตกลงนะครับ เมื่อเราได้กำหนดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดส่งนะครับกำหนดวัน เวลาส่งนะครับ โอเคครับ เขาก็จะบอกเรากำหนดเวลาส่งในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ เวลา สิบโมงเช้านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราทำเพียงแค่นี้เราก็ได้วิธีการ เราก็ได้ส่งอีเมลแบบตั้งเวลาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ก็มี ขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทราบวิธีการส่งอีเมลแบบตั้งเวลากันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์เพื่อ แชร์ความรู้ ให้เพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ต่อไปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ